ฝน พระพุทธเจ้ากับพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ไม่ประกาศและเงียบ นะพระพุทธเจ้ากับพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ไม่ประกาศและเงียบ จะไม่แย่งซีนกับสภาพชนโดยแท้ กราบสาธุค่ะ อ๋อ อ้าวก็เข้าใจอย่างฝนนะก็เข้าใจพระพุทธเจ้าคือผู้ประกาศ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกเต็มๆสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือผู้ประกาศศาสนากับมนุษย์โลก และก็เป็นเจ้าของศาสนาขึ้นมาเป็นเจ้าของศาสนาพุทธ ขึ้นทำเนียบ ในพระพุทธเจ้าองค์ต่อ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 มาเขาก็ไล่ชื่อเรียงมามันก็มีเป็นธรรมเนียบพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น มีได้ พระปัจเจกสัมมาถ้าเรียกให้เต็มต้องบอกพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสัมมาสัมโพธิญาณเท่ากันกับ พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ มีมีมีสัมมาสัมโพธิญาณเท่ากัน แต่ว่าที่ได้ชื่อว่าเป็นพระสัมมาพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในโลกก็เพราะไม่ประกาศ ไม่ประกาศตนเอง ต่อมนุษย์โลก ว่า ท่านเป็นพระพุทธเจ้าและท่านก็สอนทำหน้าที่สอน ประกาศธรรมะเพราะถ้าพระพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี ในยุคใดก็ตาม ตรัสรู้แล้วเนี่ย ก็จะต้องไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีศาสนาพุทธศาสนาพุทธมันสูญเสื่อมหมดแล้ว ไม่ว่าพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตามพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตาม ประกาศออกมาแล้ว ก็จะเป็นเจ้าของ ศาสนาพุทธชื่อว่านี่คือศาสนาของพระองค์ นะ เพราะคำว่าปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หายไปเฉพาะตัว เป็นพระพุทธเจ้าเฉพาะตัวเท่านั้นก็หายไปก็กลายเป็นพระพุทธเจ้าที่ประกาศ เพราะเมื่อเห็นไม่สมควรที่จะประกาศ ที่จะไม่ประกาศก็คือ ประกาศไปแล้วเสียของ คนมัน ในยุคนี้ ประกาศไปก็รับไม่ได้หรอก จะรับได้ก็ ร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยพระพุทธเจ้าเสียชื่อหมดเลยโอ้โหประกาศทั้งที โพธิรักษ์โพธิสัตว์ และยังมีผู้มารับรู้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นบ้างพระพุทธเจ้าได้แค่หมื่นแค่แสนนี้เสียชื่อหมดไม่ไม่ไม่สมควร ก็ไม่ประกาศ นะท่านก็ยังไม่ประกาศ แต่ท่านจะปรินิพพานเป็นปริโยสารหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งส่วนพระองค์ แต่ท่าน พอไม่ประกาศแล้ว และท่านก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารไปเลยแยกธาตุจิตนิยาม ของท่านเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยจบ ก็ไม่ได้หมายความว่าพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยสอนใครมาสอนมาตลอดเหมือนโพธิรักษ์เนี่ยผ่านโพธิสัตว์ระดับเนี่ยเนี่ยเหมือนกันมาหมดจนเบื่อ น่าเบื่อไปแต่เพียงว่าชาตินี้ ปางนี้ชาตินี้ยุคนี้เกิดมาเป็นได้ร่างมนุษย์ ไม่ประกาศ ไม่ประกาศตนเองเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเงียบเนี่ยไม่แย่งซีน ไม่แย่งซีนพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เป็นสภาพเป็นสุภาพชนโดยแท้เขาว่างั้น ก็คือว่า โอ้ท่าน เป็นพระเจ้าก็ได้แต่ท่านไม่เป็นท่านก็ปรินิพพานหายไปเลย จะว่าจริงๆแล้วไม่มีอัตตา ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าถ้าว่าไปเนาะ ไม่ประกาศตัวตนยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเลย หายไปเลย นะไม่เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในธรรมเนียบ ของโลก
สมมติฐานที่ ถูกต้องไหมครับว่า อย่างที่เขามองว่า พระพุทธเจ้าสององค์เนี่ยจะไม่มาแย่งซีนกัน ผมคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ เพราะพระพุทธเจ้าสององค์จะไม่มาเกิดร่วมกัน
ถูกต้องถูกต้องอันนั้นก็ด้วย
ครับ
คำว่าไม่แย่งซีนของฝนคนนี้มันหมายความว่า ไม่แข่งเป็นพระพุทธเจ้า ไม่แข่งเป็นพระพุทธเจ้าแต่อย่างสุเรนตาพูดก็ถูกแล้วว่า ผู้ที่มีภูมิธรรมในระดับสัมมาสัมโพธิญาณ จะเกิดใกล้เคียงกันในระยะใกล้เคียงกันไม่มี ห่างกันนะ แต่มันอยู่ในเหตุปัจจัยองค์ประกอบเท่านั้นว่า พระพระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าสมควรจะประกาศหรือไม่ประกาศ และแม้ไม่ประกาศ ในขณะที่ท่านเองท่านก็ ประกาศแล้วมันไม่เหมาะสม คือมันน้อยไปไม่ควร ท่านก็ยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ก็เกิดมาอีกในขณะที่มี ก็มันไม่มีศาสนาพุทธไม่มีแล้วในโลก มันหายไปหมดแล้วมัน ก็ท่านก็จะกลับมาคืนมาสถาปนาลงไปในโลก ท่านก็เกิดอีกชาติ อันควรที่จะมี มนุษย์พอรับได้สมควรที่ท่านก็เกิดมาแล้วก็ประกาศศาสนาหรือรอจนกว่าคนจะมากพอสมควรแล้วท่านค่อยมาประกาศ ให้เหมาะสมก็ได้เมื่อไรก็ได้ตามเหมาะควรของท่าน ท่านก็ทำได้แต่ท่านไม่ทำสรุปแล้วท่านไม่ทำท่านก็ปรินิพพานเป็นประโยชน์สารไปเลย อ่านี่ก็คือนัยยะที่ละเอียดขึ้นเอาละพวกเราก็รับรู้ไว้มันยังไม่ถึงฐานะของพวกเราก็ฟังแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ